ดอกไม้แต่ละดอกเขาไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีความหมายดีๆซ่อนอยู่ด้วย เอ็กไคเนเซีย แทนใจที่เข้มแข็ง ดอกนี้อยู่ได้แม้ในดินแห้งแดดแรง เหมาะจะให้คนที่สู้ไม่ถอย หรือให้ตัวเองในวันที่ใจล้า มาร์กาเร็ตแทนความรักที่อ่อนโยนและมั่นคง เหมาะให้คนที่เราอยากอยู่ข้างกันไปนานๆ พิทูเนียแทนความเมตตาความอ่อนโยน ถ้าอยากบอกว่าขอบคุณที่เข้าใจ หรือขอโทษ ดอกนี้แทนใจได้ดีค่ะ ไวเท็กซ์แทนใจที่อดทนและมั่นคง นิ่งแต่แน่วแน่ เหมือนคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง พุดชมพู แทนความรัก ความบริสุทธิ์ และความเป็นสิริมงคล ผักบุ้งฝรั่ง แทนการเริ่มต้นใหม่ บานตอนเช้า เหมาะให้ตัวเองในวันที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ช้อนเงินช้อนทอง แทนคำอวยพรเรื่องโชคลาภ เงินทองไหลมา สายมูต้องไม่พลาด ดอกนีออน แทนความสดใสร่าเริง ในวันที่ใจอ่อนล้า ให้ดอกนีออนเตือนเราว่ายังมีความสว่างเล็กๆ อยู่ในใจเราเสมอ พุดตะแคง แทนความสุขสงบเรียบง่าย เป็นดอกที่บอกว่าไม่ต้องวุ่นวาย ก็มีความสุขได้ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แทนความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่มั่นคง บอกกับใครบางคนว่าคุณไม่ต้องเพอร์เฟกต์ แค่เป็นคุณก็พอแล้ว ฟังแล้วมีดอกไหนน่าปลูกไว้ที่บ้าน หรือมีดอกไหนอยากมอบให้คนพิเศษบ้างไหมคะ